ขวัญโวยมาขวัญโวยมา ตกขัวระแหงแขวงหัวคะนาตกรอยช้างรอยม้า รอยข้าหรือรอยไข่ นกกระจิบนกกระจาบ นกพิราบเข่าไฟ นกยุงทองเสียงใส คาบทรายคาบดิน ไก่เถื่อนจิกกินนกกระลิงคาบบิน เอาไปกินทั้งรวง บางตัวเข่าไล่ตกใจเหงาง่วง ฝูงสัตว์ทั้งปวง คนโวยมาคนโวยมา
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนกที่บ้านลุงแขกกัน นักเรียนเห็นนกที่อยู่ข้างหลังคุณครูไหมคะ สวยหรือเปล่า สวยไหมคะ สวย อยากรู้จักไหมว่าเป็นนกอะไร อยากรู้ไหมคะ แล้วอยากรู้ไหมว่าทำไมถึงมีเยอะ อย่างนี้นกถึงมีเยอะแยะมากมาย อยากรู้ไหมคะ อยากไหมคะ อยากรู้ ถ้าทุกคนอยากรู้ เดี๋ยวคุณครูจะเชิญให้ลุงแขกเล่าเรื่องนกที่อยู่ในสวนนี้ให้กับหนูๆฟังนะคะ
ใครอยากรู้เรื่องนกมั่ง เริ่มแรกเนี่ยที่ลุงเลี้ยงมาเนี่ย จากเลี้ยงมาแค่สวยงามที่นี่มันออกลูกออก มาเยอะมากที่นี่ เลยลุงก็มาทำกรงใหญ่เนี่ย ทีนี้ก็ เพาะพันธุ์มัน ลุงก็เอาป้ายมาเขียนติดบอกค่าย ก็มีคนมาซื้อเรื่อย จากเลี้ยงไว้แค่10 กว่าตัวลุงเลี้ยงไว้แค่12 ตัว มันก็ออกลูกมาตอนนี้80 กว่าตัวแล้วลุงก็รู้ได้ไงว่านกตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมียตัวผู้จมูกมันจะเป็นสีฟ้า
ลุงแขกจับมาให้เด็กดูเลยได้ไหมคะ
อ่าจับมาหน่อย
ลุงแขกเข้าไปจับเลยดีไหมคะ
โอ้โห
อยากรู้เปล่า
เดี๋ยวลุงจะจับให้ดูเดี๋ยวใครตอบถูกใจเดี๋ยวลุงให้เลย
เดี๋ยวลุงรู้แล้วเดี๋ยวพา เวลาลุงสอนเสร็จแล้วลุงถามคำถามแล้วต้องตอบให้ได้นะ
ครับ
อืมที่จริงกระบวนการเรียนรู้เนี่ยถ้าให้เขามาเรียนของจริงเนี่ยตรงนี้จะมีผลต่อการเรียนรู้ยังไงบ้างอาจารย์
อ๋อมีผลมากเลยครับต่อชีวิตประจำวันของเขานะครับเขาได้มาอยู่ตรงนี้เขาจะเห็นได้ตลอดเวลา
อ่า
นะ แล้วเขาก็จะสามารถจินตนาการ ในการวาดภาพให้ ประสาทตากับมือเนี่ยสัมพันธ์กัน
ครับ
ในการพัฒนา กล้ามเนื้อของเขานะที่เตรียมความพร้อมเพื่อจะไปสู่การเรียนในระดับชั้นป.1
ครับ โอ้โห ครับ โอ้นี่จับนกมาได้แล้ว
อยากรู้ไหมตัวผู้
โอ้โ
นี่
ตัวเมีย
ห
เนี่ย วิธีดูตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ลุงจะดูที่ปลายจมูกมันเนี่ย ตัวผู้จมูกสีฟ้า ก็ถ้าตัวเมียจะจมูกสีขาว จะไม่ออกสีตัวเมีย
อืม อืม
ทีนี้ ก็ถ้าซื้อมาเลี้ยงก็ต้องซื้อมาทั้งคู่ก็ถ้าซื้อตัวเดียวมันจะไม่ออก มันจะแบบไม่มีลูก ลุงก็ซื้อมาเป็นคู่มาเนี่ยเอามาเลี้ยงเนี่ย
ทีนี้ครูฟ้อนครับ
ค่ะ
ครูฟ้อนมาทำไมถึงพาเด็กมาที่สวนนกบ้านของพี่แขกเขาล่ะครับ
อ๋อสาเหตุที่พามาที่เนี่ยค่ะตอนแรกจริงๆแล้วเราสอนในหน่วยของนกเนี่ยค่ะก็จะสอนในห้องเรียนก่อนแล้วก็ให้พาเด็กออกมาดูข้างนอกจริงๆก็คือจะพาเด็กมาดูแค่ที่รอบๆบริเวณโรงเรียนกับที่วัดเพราะที่วัดเนี่ยเขาจะมี
อ่า
สวนที่ว่าปฏิบัติธรรมอยู่อะค่ะจะมีต้นไม้เยอะก็พาเด็กมาดูตอนนี้มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะพอดีจ้างลุงเนี่ยลุงที่อยู่ข้างๆบ้านเขาทำเก้าอี้ที่บ้านก็อยากจะตามลุงว่าบ้านลุงเขาอยู่ที่ไหนก็เลยมาที่นี่ก็เลยมาเจอสวนนกที่เนี่ยค่ะ
พี่แขกวันแรกที่อาจารย์ครูฟ้อนมาบอกว่าต้องมาสอนเด็กเนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็ <laughs> ตื่นเต้นนี่เหมือนกันแหละ
เออ
เพราะว่าธรรมดาปกติเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กๆในหมู่บ้านก็ขี่รถผ่านมาผมก็จะเปิดบ้านอย่างเงี้ยเด็กก็เข้ามาเล่นมาดูนกมาก็ชมนกเนี่ยมาเล่นมาถามเราขอซื้อมั่งอะไรมั่งเนี่ยเราก็บอกไป
เออ
แต่ทีนี้ยังเด็กมาเรียนเนี่ยไม่เคยมา
เออ
ทีนี้พระครูปอนบอกผมก็ไม่ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันแหละ
เออ
เพราะว่ากลัวพอเด็กเล็กๆไม่กลัวจะสอนแบบบอกคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็เป็นคุยรู้เรื่องดี
เออ คุยรู้เรื่องดี
และซ่องเข้าใจอะเรา เล่าให้ฟังเราบอกไว้ไงเขาก็จะถามมาเด็กก็จะถามมาแล้วว่า ให้ความรู้เข้าไป
แล้วพี่ไม่คิดเหรอว่าครูฟ้อนครูแทนที่จะสอนในห้องเรียนไม่ต้องพาไปเรียนนอกห้องแต่นี่กลับไม่เรียนในห้องเรียนกลับมาขยันออกมาข้างนอกเนี่ย
คิดว่าดีกว่า
ดีกว่า
เพราะว่าได้ไปเห็นจริงๆพอไอ้การมาพูดอย่างเงี้ยมันจะ เด็กก็เพียงแต่ดับรู้ดับฟังอย่างเดียวมันไม่ได้ไปเห็นกับตา มันก็ไม่เข้าใจยากกว่าก็ถ้าว่ามาเรียนนอกพื้นที่ไปที่จริงเลยไงเด็กก็ได้เข้าใจง่ายใช่ไหม
อ๋อ ครับ ครับ
จะได้ดูวิธีเห็นเหมือนกับยังนกเนี่ยได้มาดูชีวิตการเป็นอยู่ของมันเป็นยังไงก็ให้อาหารยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
มันเด็กมันมีความเข้าใจดีกว่า
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้จากของจริงนี่มีความสำคัญ
สำคัญครับสำคัญมากเลยครับ
อืมอืมครูฟ้อนคิดว่าสำคัญไหม
สำคัญ
อืม
สำคัญมากเลยเพราะตอนสมัยเราเด็กๆอ่ะครูสอนเราจะอยู่ในห้องในห้องในห้องพี่นะเป็นคนที่ไม่กล้าเลยนะไม่นะพี่กลัวมากเลยไม่กล้าพูดเลยเพราะสมัยก่อนครูไม่เคยให้เราพูดไง
อ๋
แต่เนี่ย
พอ
อ
พอมาอยู่วัดอินเนี่ยมาพูดไม่เป็นวัดอินเนี่ย
จริง แล้วก็อีกอย่างเนี่ยครูปอนนะเขาสอนเด็กแล้วเด็กกล้าแสดงออก
อ่า
อย่างลูกผมเนี่ย มันอยู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยกล้าพูดกล้าอะไรพาไปเรียนดูครูปอนมันกล้าแสดงออกได้เนี่ยทำอะไรมันก็กล้าหมด
อ่า
พอให้เต้นให้รำอะไรก็ชอบ
ครับ
จากคนที่เงียบๆคึ่มๆไง
ครับ เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
อ๋อจากคนเงียบขรึมกลายเป็นคนที่ช่างพูด
ร่าเริงและกล้าแสดงออกต่อหน้าคนอะไรเงี้ยก็จะไม่มีอายไม่อะไรเงี้ยกล้าแสดงออกหมด
ครับ ครับครับทีนี้ถาม ต่อนิดหนึ่งระหว่างที่เรามาคุยกันนะอาจารย์นะ
ครับ
พาเด็กๆมาก็มีอีกขบวนหนึ่งตามเด็กๆมา แล้วก็นั่งอยู่ด้านหลัง นี่เป็นบรรดานักเรียนหรือเปล่าครับ เป็นอะไรกันครับ เป็นผู้ปกครองถามผู้ปกครองท่านนี้ก่อนทำไมถึงตามครูฟ้อนมา
พอว่าครูเขาจะพาออกนอกพื้นที่เขาก็จะขอแบบว่าผู้ปกครองให้มาช่วยกันดูแลเด็กมั้งเนี่ย
อืม
เราก็ต้องมาช่วยครูเขาคุมอ่ะถ้าแบบครูคนเดียวก็จะพามาไม่ไหวอ่ะเพราะเด็กมันเยอะห้องครูปอนตั้ง30กว่าคนอ่ะ
อืม
ก็ต้องมาช่วยกัน
เห็นวิธีที่ครูฟ้อนสอนเนี่ยรู้สึกยังไง
พอใจค่ะ เพราะว่า
อืม
อยู่บ้านเราก็บางทีก็ไม่มีเวลาสอนลูกก็
อืม
มาให้ครูช่วยสอนก็มาสอนต่างพื้นที่นี่ก็ความรู้เขาก็ดีกว่า เพราะว่าอยู่ในโรงเรียนมันก็เห็นแต่ ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาอย่างนี้ก็แบบเห็นธรรมชาติของจริงเนี่ยค่ะ
อืมเด็กก็ได้มาเรียนรู้ว่าผู้ใหญ่อยู่กันยังไง
ใช่
ครูฟ้อนทีนี้เรื่องของการเรียนการสอนของเด็กๆเนี่ย นอกจากเรื่องของการมาดูของจริงการมาวาดรูปต่างๆที่เด็กๆก็ได้สร้างจินตนาการแล้วเนี่ย การศึกษาเรียนรู้วิจัยเนี่ยผมเห็นในระดับ เรียนระดับมัธยมระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาให้เด็กออกไปทดลองจริงๆเลยหลายๆเรื่องในทางวิทยาศาสตร์แล้วเด็กก็ จำได้จากการเรียนรู้ของจริง ระดับเด็กอนุบาลนี้ทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะเด็กอนุบาลเนี่ยอย่างเด็กอนุบาลของพี่เนี่ยนะการทำวิจัยของเด็กเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นการทดลองก็จะเป็นการทดลองง่ายๆทดลองง่ายๆเช่น พืชเนี่ยสามารถที่จะเอารากดูดน้ำได้ถ้าสมมติเราสอนเรื่องพืชเงี้ยใช่ไหมคะถ้าเด็ก เราขณะที่เราพูดคุยกันเนี่ยเราเด็กเขาอยากรู้เงี้ยค่ะสมมติเขาเด็กเขาอยากรู้ว่าสมมติเราจะบอกว่าเราเนี่ยกินข้าวที่ปากแต่พืชจะกินอาหารที่ไหนอะไรเงี้ยเด็กเขาอยากรู้เงี้ยเราก็จะทำการทดลองการว่ารากของพืชสามารถดูดน้ำได้โดยเอาต้นมะสังเอาต้นอะไรมาให้เด็กเขาทดลอง
ครับ
ง่ายๆเป็นงานวิจัยง่ายๆเป็นมันยังจะไม่เรียกงานวิจัยมันจะเรียกลักษณะของการเป็นโครงงานที่มาจากความสนใจของเด็กแต่ถ้าการวิจัยในการสอนเนี่ยสมมติพี่ฟ้อนสอนเด็กแล้วพี่ฟ้อนพบปัญหาทุกวันนี้ที่พี่ฟ้อนสอนเด็กแล้วพี่ฟ้อนพบปัญหาเนี่ยถ้าแก้ในด้านของในเรื่องของพฤติกรรมเด็กส่วนใหญ่อนุบาลนะคะจะแก้ปัญหาพฤติกรรมเด็กเช่นเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บที่ถอดรองเท้าแล้วไม่เก็บที่แล้วร้องไห้โยเยเมื่อมาโรงเรียนอย่างเงี้ยพี่ก็จะทำวิจัยง่ายๆของพี่โดยการแก้ปัญหาที่ว่าพี่จะทำยังไงไม่ให้เด็กพี่ร้องไห้พี่ก็มีกระบวนการของพี่ในการแก้ปัญหาให้ความรักความอบอุ่นเชิญผู้ปกครองมาซักถามปัญหาต่างๆแล้วบอกถึงปัญหาแล้วก็แก้กันไปง่ายๆนะคะแล้วพี่ก็จะเขียนรายงานท่านผู้อำนวยการสั้นๆประมาณ1หน้าครึ่งหน้าอะไรเงี้ยที่เขาเรียกว่าวิจัยหน้าเดียว
อ๋อ อ๋อ ครับ ทีนี้นอกจากการเรียนกับครูชาวบ้านครูภูมิปัญญาแล้ว
ค่ะค่ะ
ในส่วนของวัดพระสงฆ์นี่จะมีบทบาทในการเผยแพร่การเรียนการสอนของเด็กด้วยไหมครับ
มีส่วนนะคะ
อ่า
พี่คิดว่าเด็กเนี่ยนะสิ่งที่สำคัญที่สุดอะที่ให้กับเด็กอะไม่ใช่กระบวนการเรียนการสอนที่โรงเรียนอย่างเดียว เวลาสอนนะพี่ พี่จะสอดแทรกคุณธรรมตลอดเลยในทุกกิจกรรม
ครับ
มีคนเคยถามบอกว่าพี่แล้วจะเอาคุณธรรมไปสอดแทรกในชั่วโมงไหนพี่บอกไม่ในชั่วโมงพี่แทรกตลอดอะตั้งแต่เริ่มเช้าเจอกันก็แทรกแล้ว
อ่า
เก็บของให้เป็นที่นะลูกนะให้เป็นระเบียบเข้าแถวอะไรเราจะแทรกตลอดในตรงนี้และอีกส่วนหนึ่งหลวงพ่อที่วัดน่ารักมากหลวงพ่อที่วัดเนี่ยค่ะจะเป็นครูภูมิปัญญาที่ดีที่สุดของเราเลย
ครับ ครับ
เพราะว่าโรงเรียนนะคะตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงป.6 เราจะพาเด็กมาเรียนกับหลวงพ่อตลอดหลวงพ่อก็จะให้ความรู้กับเด็กๆนะคะโดยการใช้ธรรมะเข้ามาสอดแทรกในเรื่องที่จะสอนอย่างเช่นวันนี้เมื่อคืนพี่โทรศัพท์คุยกับหลวงพ่อแล้วว่าวันนี้พี่ฟ้อนจะพาเด็กมาเรียนนกเนี่ยแล้วพี่ฟ้อนอยากให้หลวงพ่อเนี่ย
อ๋อ
สรุปเรื่องนกให้กับพี่อะค่ะโดยการที่ว่าสอดแทรกธรรมะเรื่องของความเมตตากรุณาเข้าไปแล้วก็
อ๋อ
เบญจศีลเบญจธรรมอะไรเข้าไปให้เด็กเขารู้ค่ะแล้วก็เชื่อมโยงนกให้ที
เดี๋ยวจะพาเด็กๆผู้ปกครองตามไปด้วยไหมเนี่ย ไปนะเดี๋ยวไปหาหลวงพ่อกันใช่ไหมอาจารย์นะไปงั้นเราไปกันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวครู่เดียวเราไปพบกับหลวงพ่อกันครับ
ค่ะ จ้ะจ้ะ ค่ะ